แพรวพราวมา 5,000 นะครับ ไก่ฟ้าเก็บมาด้วยไก่ฟ้า โอ้โหเอา แม่ปากหมูตัวเท่าครับแม่ลวดลายนี่ก็สูสีกัน แม่น้ำเงินนี่เสียเปรียบแค่ในขานี่ไม่มีลายครับ แดงนี่ปากกางเกงสู้เพื่อลูก มากับแข้งครับมา ประสาทแข้งครับ มัจจุราชอุบล TK 888ส่วนน้ำเงินยิ้มสยามปอพรบุญยิ้ม แดงซ้ายครับน้ำเงินขวาครับ ยิ้มสยามครับนี่ซ้ายค้ำวัดระยะ แม่ดูว่าใครออกก่อนครับคู่นี้ แดงนี่ยิ้มสบายเดิม ยิ้มสบายเจอยิ้มสยามครับ ส่วนผู้บรรยายนี่ยิ้มไปเรื่อยเปื่อยครับ
เริ่มแล้วค่ะ รับยาช่องสาม
ประมาณนี้ ดีที่ใกล้ศรีมหาโพธิ์ครับยิ้มเรื่อยเปื่อย ใช่ไหมพี่อุทิศ นี่ขอโทษนะครับ
สปิริตไทย
แหมบางครั้งบางทีนี่มันแฉลบครับแต่ ถือไปมันซื้อดอกครับถือไปมัน ยกสองครับเอาว่ากันต่อ ซ้ายไปก่อนเลยปัจจุราช ว่ายิ้มสบายเอาดักด้วยศอกโอ้โห ยัดซ้ายไปเอาซ้ายคืนมาเอาศอก โอ้ศอกคืนครับแม่ให้อะไรให้ตอบครับ เตะขวาง โอ้ หมุนไปหมุนมาผมก็ไม่ทราบว่าลายใครสวยกว่ากัน ลงสียังไม่เสร็จด้วยกันทั้งคู่3 กันยากับ30 กันยาครับเจอกันที่นี่ที่เดิมครับ ผู้กองวุฒิชัยเหล่ากสิการครับ หมดยกสองครับ มานั่งรอแล้วครับไก่ฟ้าโมเดลสนฝ้ายเล็กกับแพรวพราวตัวเต๋มวยไทยนะครับคู่ต่อไป ไก่ฟ้าก็ให้เกียรติมาด้วยนะครับ 5,000 นะครับ ในตอนนี้แพรวพราวมาแล้วนะครับ 5,000 บาท
แล้วก็คู่ของ
ทีมงาน
พักควากับจิงโจ้ ก็เตรียมไว้แล้วคู่ไหนอีกครับคุณองมล นิวซีแลนด์บรรจุแล้วค่ะเป็นคู่ที่13ไง ตอนนี้ก็เป็นคู่ที่10ไงตอนนี้นี่10นี่
จากนิวซีแลนด์ก็ไปดู ยอดพยัคฆ์ส.อิภาพันธ์กับผามออีแดงปอพลนครอุบลนะครับ อาจารย์บอยอภิชาติ ก็มา แจ้งไว้แล้วนะครับ
แล้วก็คู่ต่อไปเป็นไก่ฟ้ากับเพชรแพรวพราวนะคะ11 12พิชิตชัยเจมส์ศักดิ์13ก็ วรัญชัยนิวซีแลนด์
14ก็ยอดพยัคฆ์กับผามออีแดงนะครับ
ยอดพยัคฆ์กับผาบอยแดงเป็น14นะคะ15ก็มาเป็นจ็อกกี้กับสิรินธรเลยนะครับ15ต่อจากนั้นก็16ก็มวยใหญ่ไงครับซุปเปอร์เล็กกับเพชรประจวบครับ16 17ก็เกียรตินิมิชัย18ก็ให้เป็นพระกวากับจิงโจ้นะ18พระกวากับจิงโจ้นะ
โอ้ฟังเสียงเชียร์ครับแม่ จากที่พิมพ์เลยทีเดียวทางฝั่งมุมแดง
แล้วก็พระกวากับจิงโจ้เป็น18แล้วก็อัสดากับทิวน้อยเป็น19นะครับ
อย่าจมน้ำครับเอาขวาสาดไปครับ
ยังอีกเยอะครับพี่น้องยังอีกเยอะ
มุมสยามครับ มัจจุราช สายวืดครับ
ไม่อย่าจ้องนานครับ อาจารย์ชาตรีสุภสิงห์ ใครออกก่อนครับ นี่ขยับ แม่ แข้งมาคืนด้วยหมัดเอาคืนไป สอนในไล่แขนครับ มัจจุราชอุบล ดีเค888ว่ากันว่าปั่นหัวตัวเท่าครับ ดูว่าเกมไปปลายใครจะดีครับคู่นี้ สองเปิดเอาซ้ายไปครับมัจจุราช เอาซ้ายเอาโดนยกเอา โอ้ต้องถอยตั้งหลัก
โอ้หล่นเลยครับ ยิ้มสยาม ร่วงเลยครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้โดนพายุหมัด ของมัจจุราชเข้าไปครับ
โอ้โห
นี่ครับมัจจุราช มาปลิดชีวิตจริงๆครับ
โอ้ ยิ้มสบาย ชูมือเรียบร้อยครับส่วนยิ้มสยามนี่ยังใช้ยาดมเจ็ดป่าช้าอยู่
พี่น้องครับมาดูคู่ต่อไปเลยครับทางด้านมุมแดงครับ ลูกหลานพี่น้องจากสวนฝ้ายเดชอุดมครับ ไก่ฟ้ามวยเด็ดสวนฝ้ายเล็ก
น้ำเงินปัตตันส่งเข้าประกวดครับเพชรแพรวาวตัวเพชรมวยไทย
แล้วคู่ต่อไปก็พิชิตชัยนะครับขึ้นมารอเลยครับ กับเจมส์ศักดิ์